เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Project Mugetsu ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าคลิปที่แล้วเป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะสำหรับเซต damage ที่ผมนำมาฝากนะ เพราะว่าหลายๆคนนะไม่รู้เลยว่ามันบิวไปได้ขนาดนั้นเลยนะ คลิปวันนี้ฮะมีน้องๆขอเข้ามาอีกแล้วพี่แล้วถ้าผมอยากจะเล่นเซต speed ล่ะ ผมอยากจะได้แบบฟึบฟับฟึบฟับที่มันเร็วที่สุดในเกมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คลิปนี้ก็จะมาจัดเซต build speed ให้อีกเซตละกัน แล้วพอแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องขอเข้ามาแล้วเอาแค่ damage กับ speed ก็พอเนาะอ่ะ โอเคมาพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดีซีช็อปขายรหัส All Star ราคาถูก รหัส All Star เริ่มต้น 39 บาท กล่องสุ่มเทพเงาชาย 7 ดาวในงบ 99 บาท โคตรถูก มีระบบกด game pass และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย DC Shop ขายตัวละคร map ส้วมราคาถูก เริ่มต้นที่ 9 บาท กล่องสุ่ม Engineer งบ 49 บาท ถูกมากๆ มีระบบกด game pass ขายเพชรราคาถูก เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคฮะ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญคนเดิมเพิ่มเติมคือเขาเป็นไก่ สวัสดีครับคุณฟอง
สวัสดีครับกุ๊ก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 
<laughs> กูพ่อไง มึงก็ไม่ขัดหน่อยนะ
กุ๊ก อ๋อเอาเขาต้องขัดเหรอ
เออดิ
เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
โอเค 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 โอ้ มันได้ไม่ได้เฮียไม่ได้แล้ว
เออได้ ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
เออ ไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครับคุณฟ้องจะมาเป็นคนช่วยผมทดสอบแล้วกันนะ เพราะว่าเซต speed เนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อน มันมี 2 แบบ มันจะมีสำหรับ เผ่าไม่ใช่สิตระกูลทั่วไปกับตระกูลระดับ 0.005 เปอร์ คือความเร็วของสองตระกูลเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยมันต่างกัน ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าไอ้พวก
อ๋อเหรอ เอาไม่เท่ากันหรอกเหรอ
ไม่เท่ากัน เพราะว่าไอ้พวก 0.005 มันจะมี
อืม
buff ติดตัวที่ทำให้วิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม แล้วพอมาบวกกับเซต speed คือแม่งก็คือ The Flash เลย อะไรอย่างนี้
โอ้
นะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับ ผมจะมาบิวให้ดูแล้วกันว่าระหว่าง2ตระกูลเนี้ย ตระกูลไหนมันจะไปได้กันมันรู้อยู่แล้วแหละ ต้องเอางี้ด้วย ไอ้ build set เนี้ยมันจะพาไปได้ไกลแค่ไหนดีกว่า ระหว่างไอ้2ตระกูลนี้นะครับ เพราะว่ามันใช่ว่าทุกคนจะมี 0.005 เล่นเนาะ ผมก็เลยเอาอีกตระกูลหนึ่งมาด้วย เพื่อที่จะให้ดูว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่ตระกูลระดับ 0.005 คุณจะเร็วแค่ไหนหรือว่า dash ได้ไกลแค่ไหนละกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ตอนนี้นะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อน ในตัวผมนะครับไม่มีของแต่งนะนี่เลย buff speed 0นะครับไม่มีเนาะ แล้วเดี๋ยวคุณฟ้องรบกวน stream จอนิดนึงแล้วกันนะท่านผู้ชมจะได้เห็น
อ่าได้ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณฟ้องเปิด inventory ผมหน่อย
เออเฮ้ย inventory
โอเค อ่ะตอนนี้ก็คือจะเป็นศูนย์หมดเลยเหมือนกันนะครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะมา dash ให้ดูกันก่อนนะว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับมา โอเค เดี๋ยวอย่างแรกคุณฟ้องเราจะเริ่มวิ่งกันก่อน วิ่งเนี่ยเอาแค่วิ่งจากเสานี้
อ่าได้เลย
ไปจนถึงเสาหลังพอ
อ่าเสานี้
เสาที่คนนั่งเนี่ยหนึ่งเสาแล้วก็อีกเสาหนึ่งโอเคปะ
อ๋อ อ๋อโอเคเสาสุดนู่นเลยนะ
เราจะ ใช่ใช่โอเคนะ3 2 1ไป โอ้จริงๆก็ไม่ต้องวัดหรอก
โหเร็วเร็วจังอะ
<laughs> นี่คือเดิมๆนี่คือเดิมๆ
เฮ้ยเร็วจังอะ โอ้โห
เดี๋ยวไปกลับให้เขาเห็นอ่ะคุณฟองวิ่งนำผมไปเลย
อ่าได้ โอ้โห
<laughs>
โอ้วิ่งแซงกันอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยโอเคต่อมาจะเป็นการ dash นะครับเป็นการ dash เดี๋ยว dash เนี่ยมันจะมี dash 2แบบนะเว้ยทุกคนหลายคนไม่รู้มันจะมี dash ธรรมดากับ dash แบบกระโดด2ชั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเอาเริ่มจาก dash ธรรมดาก่อน ผมจะเริ่ม dash ตั้งแต่เสานี้
อ่า
ไปหยุดตรงไหนถือว่าสุดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนเดี๋ยวคุณฟ้องดูตัวอย่างนะ เราต้องวิ่ง
อ่าได้
warm ก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บนี่ผมได้อยู่ตรงนี้
โอ้
ตาคุณ
เอ้คุณจะไปได้ไกลแค่ไหนดูผมนี่ อ่ะอ้าวกดไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอกแล้วมันต้อง
ปึ๊บ
warm ก่อน
ปึ๊บ
เห็นไหม
โอ้โห
นี่คือความต่างของสองตระกูลอันนี้คือ ยังไม่มีของแต่งนะครับอันนี้คือยังไม่ใส่ของแต่ง อ่ะต่อมาเดี๋ยวคุณฟ้องใส่เซตของแต่งที่ผมให้ไปเลยทั้งหมด9ชิ้นใส่เลยฮะโอเคเดี๋ยวคุณฟ้องใส่เลยทั้ง9ชิ้นที่ผมให้ไป อ่ะใส่เลย ทีละชิ้น
อ่า ปั๊บ
รอกันดิ
มัน ปึ๊บ
มันมีคูลดาว เห็นไหม
อ๋อ
จะใส่รัวๆไม่ได้ โอเค แล้วก็ผ้าคลุม โอเคอ่ะ
กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวคุณฟองช่วยเปิด inventory นิดนึงเปิดเลย
อ่าได้เลย ปึ๊บ
อ่ะตรงนี้ครับท่านผู้ชมจะเป็น
โอ้โฮ
buff ทั้งหมดที่จะได้จากเซตนี้เลยคือเซตเนี้ยคือโฟกัสแค่เรื่อง speed อย่างเดียวเลยนะที่เหลือเป็นของแถมก็คือคุณจะได้ เลือด regen 5.4 ด้วย buff damage เนี่ยได้ 7.8 เลยยังไม่รวมกับถือดาบนะ ถือดาบก็นี่ก็เกือบ9นะครับแล้วก็จะมีรีจุสุ buff ให้อีก 1,000 นะครับ speed เนี่ยจะได้อยู่ที่ 63 เลยเยอะมากนะครับแล้วก็จะมี health buff อีก 360 นะครับตรงนี้ก็เป็นเซตปัจจุบันที่ผมพอจะบิวได้เท่าที่ของมันจะมีแล้วล่ะนะไม่รู้ว่าคนอื่นจะเร็วได้มากกว่านี้หรือเปล่าโอเคคุณฟ้องปิดเลย โอเค
ร้อย
เดี๋ยวคุณฟ้องเราทำเหมือนเดิมวิ่งแข่งกันก่อน
อาได้
นับ3 2 1ไป
โอ้โฮ
จะเห็น
นี่กันนะ ความเร็ว
ไหมแต่ผมก็ยังแซงอยู่เป็นไงท่านผู้ชม
เมื่อกี้ผมหยุดดิเมื่อกี้ผมหยุดเฉยๆนะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวคุณนำไปแต่ผมวิ่งตามไป
อาได้ๆดูนะ
3 2 1ไป เออว่ะเร็วกว่าเว้ย
คุณจะตามผมได้ยังไงเมื่อกี้ผมหยุดเฉยๆ
เออว่ะเร็วว่ะเห็นได้ชัดเว้ยอ่ะต่อมาจะเป็นการแดดนะท่านผู้ชมมา โอเคประมาณนี้
ได้เลยวิ่งถึงเสาเลยอะ
โอ้โหก็ประมาณนี้เลย เห็นไหมก็ต่างกันระดับหนึ่งเลย นะครับ พอแล้วแหละไอ้กระโดดผมไม่ต้องดูแล้วกระโดดเดี๋ยวค่อยไปดูตอนไอ้นี่ดีกว่าจริง
จริง
เพราะว่ากระโดดมันก็จะไกลขึ้นอีกแหละ
เฮ้ยแต่ผม
กระโดดมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นปะทีเนี้ยกระโดดผมจะมาถึงเท่าของคุณเมื่อกี้เลยปะ
โอ้แดดแล้วกระโดดใช่ไหม
ใช่ใช่ได้แล้วกระโดด
เนี่ยผมทำเป็นอยู่นี่ดู
นะ
แดชปึ๊บเนี่ยกระโดด
ปัญญาอ่อน
กวนตีนขมับแม่ง
มึงเล่นอะไรเนี่ย
<chuckles> อ๋อไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่างงี้เหรอมันบอก dash กระโดด2ทีอะ
กูขอสักทีแล้วกันนะเนี่ย
<chuckles>
เออโหอย่างไกล
โอ้โฮ โอ้โฮ
เฮีย โคตรอย่างไกล
มันไกลยังไกลเลย
อ่ะต่อมา
นี่มันแทบจะ 2เสาไฟเลยนะเนี่ย
ก็ใช่เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวจะเป็นตาผมลองใส่เซตนี้บ้างว่าจะเป็นยังไงไปดูกันนะ
A few moments later.
โอเค ดูสิบัฟได้เท่ากันไหม โอเคได้ 63เท่ากันนะครับเพราะว่าตระกูลพวกนี้มันจะบอกว่าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคแปลว่ามันไม่ได้บวกให้นะมันจะไปบวกข้างนอกเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
เท่าไหม
โอ้โห
โอ้โฮ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ถอยหลังมันยังอะไรขนาดนั้นวะน่ะ <chuckles>
ไอ้เหี้ยกูเข้าเกียร์ผิดปะ
<chuckles> เอ๊ะ
ฟ้อง
งั้นขอนำไปก่อนได้ไหม
ได้เดี๋ยวกูเริ่มให้ตรงนี้เลยไป
อา
ไว้มึงวิ่งตั้งแต่เสาไฟเลย
ไปเริ่มจากเสาไฟนะอาได้นะ
เอาเลย 3 2 1ไป
เอายัง อาวิ่งจากเสาไฟอา เฮ้ยเร็วเรรีบไปไหนเฮ้ยกลับมาก่อนโอ้โฮ
โอ้โห
เอ๊ะ งั้น ขอ dash ได้ไหม
ขอแดดด้วยเหรอหมายถึงว่ามึงจะวิ่งไปได้ไปด้วย
เออขอวิ่งแล้ว dash ด้วยได้ไหม
อ่ะได้เอามา
โอ้มันเกียร์อาไกลจังอะ
เอามาดิเอาดิ
เอายังนะ
อ่ะ 3 2 1เอาดิ
เฮ้ยทำไมกู dash ไม่ติดอ่ะนี่กู dash กระโดดด้วยอ่ะ เฮ้ย dash ไม่ติดแล้วอ่ะเฮ้ยอย่าแซง เฮ้ย
ไอ้เจ้าคุณขี้โกงอ่ะ
เร็วจังอ่ะ
อยากดู
เร็วจังอ่ะ
ต้องดูแดดแล้วอ่ะฟองไอ้ต้องดูแดดแล้วอ่ะเอานะ
ยังจะดูอีกเหรอ
ต้องดูซะหน่อยต้องดูซะหน่อยอยากรู้ว่ามันต่างไหมมันต่างไหมเอาแดดธรรมดาก่อน
ถามจริง อ่า
โอ้
โอ้โห
โห
เอางี้นะ
ว้าว
มันน่าจะเกิน2เสาไฟแน่นอนอ่ะลองวิ่งตั้งแต่เสาไฟนี้ดูว่าจะไปสุดเสาไฟนู้นไหมอ่ะ
โอ้ครึ่งทางอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้นั่น dash ก่อนนั่นน่ะนั่นขนาด dash ก่อน
ใช่เหรอแดดก่อนเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ dash ก่อนเห็นเมื่อกี้เห็นว่า dash ก่อน อ่ะ dash
ก็ประมาณครึ่งอ่ะเกือบครึ่งครึ่งครับ
เอออ๋อ
ประมาณ
ไม่เมื่อกี้รู้ไหมไปไกลประมาณไหน
ไหน
อ่าคุณจำตอนที่ผม dash กระโดดได้ไหมนั่นแหละ เท่า dash กระโดดผมเลย
เออว่ะเหมือนแดดกระโดดคุณเลยเออ
ใช่ไหมเออมันจะไปอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าผมจำได้มันจะไปสุดที่ NPC ตรงนี้พอดี ผมจำได้
เชี่ยแล้วถ้าผมกระโดดอ่ะ
โอ้
ลองไหม
ยังจะกระโดดอีกเหรอ
กระโดดหน่อยแล้วกัน
<chuckles> อ่า
มาขนาดนี้แล้ว
ลองอ่ะ ปึ๊บ
เฮ้ย นี่เราแดดก่อนนะเนี่ย
ใช่นั่น dash ก่อนมันจะโอ้โหสองเสาไฟฮัลโหล
เฮียข้ามแมปอะขออีกทีรอบนี้เอาแบบเป๊ะๆ
อ่าปึ๊บ
เฮ้ยเอาใหม่อันนี้ผิด
เมื่อกี้ก็ก่อนเสาไฟอยู่ดีนะ
เอานะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ได้แค่ชั้นเดียวไง
แค่ชั้นเดียวแล้วน่ะ โอ้โหเลยเสาไฟด้วยซ้ำ
โอ้โหเลยเสาไฟ บ้าไปแล้วแล้วแดดขนาดนี้ถามหน่อยใครจะตามทัน
เก้ ไม่เน้นสู้ครับเน้นหนี ไม่สู้ก็ได้นะถ้าเราเร็วพออะ
กูชนแล้วหนีอะน้อง
ชนตีสักทีสองทีหนีคอมโบทีสองทีหนีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าเล่นสาย speed อะเขาเล่นกันแบบนี้ไว้ก็คือมี skill เข้ามาแล้วก็หนีออกมี skill เข้ามาแล้วก็หนีออกอะถามหน่อยนะอย่างมึงอะลองสู้ไหมเอามึงจะสู้อะลองสู้อะ
อ่ะ อ่ะ สมมติว่าวิ่งไล่
อ่ะ
วิ่งไล่ตามมา
อ่ะมึงวิ่งไปเดี๋ยวมึงวิ่งไปเดี๋ยว
ทำเอ้ยกลับมา
จะตามไง
เฮ้ยแต่คุณก็จะเร็วเกินจน skill ตามผมไม่ได้นะ
ไม่นี่อ่ะเขาแค่กะจังหวะให้พอดี
เฮ้ยเดี๋ยวผมก็ตีออก
ไม่แล้วนี่อ่ะกูมานี่อ่ะ
โอ้โห
แล้วกูก็มาแล้ว
อ๋อไม่เน้นแรงเน้นกูเรื่อยๆนะอ๋อ
มาเรื่อยๆว่าเดี๋ยวมึงเอามึงก็ลองมาเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้าได้ปะ
อ่าวิ่งตามอ่ะ
โอ้มึงได้แค่นั้นนี่เหรอโอ้
เออต่อย
กูก็วิ่งมาข้างหลังมึง
แล้วก็จีหนีไงนี่ไงฟัน
เนี่ยดูดิ
เอ้ยกลับมาดิกลับมาคุยกันก่อน
ความเร็วของปีศาจไอ้น้อง
โอ้โหแล้วตามไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวจะสู้กูไง เอามึงจะสู้กูไง แล้วเนี่ยแล้วถ้ากูไม่เนี่ยแล้วถ้ากูไม่คิดจะสู้กูก็ไปเลยไง
แล้วจะตามไงอ่ะ
ก็ในเซิร์ฟธรรมดา
เอา
4-1 อ่ะเอากูไม่ลงเล่นเงี้ย
เหี้ย
แล้วกูเล่นแบบว่าพอมีเลือดกูก็กลับมาแจ๊ะทีหนึ่งแล้วกูก็ทำ
<chuckles> แล้วก็วิ่งต่อ
แล้วกูก็เล่นอย่างเงี้ยแจ๊ะแจ๊ะทีหนึ่งแจ๊ะผ่านๆแล้วคือเกมเนี้ย
โอ้โห
คือความเหี้ยของมันคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า
เดี๋ยว ให้ดูว่าตระกูลกูทำอะไรได้ขอเก็บ stack แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ท่านผู้ชมผมไปทำการเพิ่ม speed ไว้อีกนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู ป๊าบนี่เลยจะเห็นว่า speed ว่าผมอยู่ที่ 89 นะครับ ก็คือผมใช้ตระกูล 0.005 ที่มันกินศพแล้วจะสามารถเพิ่ม damage กับเพิ่ม speed ได้อีกนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยไหมว่าเร็วแค่ไหน โอ้โห
โอ้โหโอ้ยแค่นี้ยังจะดูอีกเหรอเมื่อกี้ยังเร็วไม่พออีกเหรอ
<laughs> เด็กแว้นไอ้น้องดูดิ
โอ้โห โอ้
โอ้โหถึง
เดี๋ยวมันจะ3เสาไฟแล้วมั้งน่ะ มัน3เสาไฟถึงไหมวะ
โหอย่างไกล โคตรอย่างไกล
ลอง dash ธรรมดาสิปกติ dash ธรรมดาไม่ถึง2เสาไฟ
ไม่ถึง
เอ้ยก็ยังไม่ถึง แต่โอ้แต่มันไกลขึ้นนะเพราะตอนแรกมันถึงแค่ไอ้นี่ NPC ตรงนี้มันเลย NPC มาหน่อยเดียว
ไกลโคตร
โอ้เฮ้ยตอนแรกไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกไม่ถึงเสานี้ใช่ไหม
เนี่ย ไม่ถึง แล้วถ้าเกิดเรากดบัฟอ่ะ
โอ้
มันจะเร็วขึ้นอีกปะวะ
นี่จะเร็วได้มากกว่านี้อีกเหรอ
น่าจะโดนจำกัดความเร็วแล้วมันไม่น่าเร็วได้มากกว่านี้ละ
โอ้โห ถ้าขึ้นโดนแบนนี่จะไม่แปลกใจเลยเร็วเกิน <chuckles> โอ้ยโอ้โหแต่มันแดดมันดูแดดไกลขึ้นแบบ
โห
เยอะโอ้โห
อย่างลื่น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> สุดถนนเกินไปละ
โห อย่างลื่น โอ้โห
แล้วใครจะตามทันอ่ะ
ก็เนี่ยนะแล้วมึงจะสู้กูไงอ่ะลองเล่น VP กันฟ้องมา
<chuckles> ได้เลยมาโอ้กูวิ่งตามมา เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย รถต่อยดอกละ100กดทีหนี
แล้วกูก็เล่นเงี้ยอ่ะมึงจะสู้
เออ เอ้ยกลับมา ต่อยรอ
เนี่ยแล้วกูก็เล่นเงี้ย
เอ้ย
<coughs> เนี่ยแล้วกูก็ไปเงี้ย
อ๋อเอ้ย มีวิธีสู้อยู่เราแค่ดักรอไง
อ่ะลองดักดู
นี่ไง เข้ามาต่อย
อะไรต่อยอะไรต่อยอะไร
ตีหาย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยคุยกันอย่างลูกผู้ชายดีวะ <chuckles>
โตๆแล้วไม่คุยหรอกเนี่ย เนี่ย
โอ้
แล้วก็เล่นเงี้ย
ย
เล่นน่าเกลียดน่าเกลียดอันนี้ถ้ากูเล่นเปิดเลสนี่ยิ่งกว่านี้อีกนะเนี่ย
โอ้โหโอ้
อ่ะกูถามหน่อยเนี่ยเล่นไงเจอสาย speed
อย่างนี้ไง
<laughs> อ่ะ
ต้องเล่นทีมเหอ
โอเคก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เอาจริงๆก็น่าเล่นนะครับ damage ก็ไม่ได้ถึงกับหนักเวอร์แต่พูดถึงความ smooth ถึงพูดถึง ความเร็วเนี่ยนะมันก็นั่นแหละนะครับถ้าเกิดไปเจอสายสแปมแล้วเขาเล่น speed ก็มึงไม่ต้องเล่นแล้วจับไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ